เสียงหัวใจของฉันเรียกร้อง แต่เธอทั้งที่ตัวของเธอนั้นเป็นของใคร
เปิดรับความซ่าจากแฟนต้า ไปเคี้ยวให้มันกว่าเดิม ไปฟินกับทุกรสชาติ จะรสไหนก็อร่อยเท่ากัน สนุกสุดซ่าจากแฟนต้าคู่สแน็ค
ทรัพย์สินที่เคยเป็นของเราอะอาจกลายเป็นของคนอื่น
อย่าเอารถฉันไป
Car for Cash พร้อมใช้ เขาจำนำแค่ทะเบียนรถ แต่ตัวรถจะเป็นของเรา
แล้วถ้าวันหน้าเราต้องใช้เงินน่ะ
เรามีเงินก้อนที่สองให้ครับผม
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงิน สองก้อน เบิกง่ายผ่านไลน์มีจ่ายวันนี้มีใช้วันหน้า
Colorful Day ของคิม เจเล่บิวตี้อร่อยรองท้อง สดชื่น แถมแคลอรี่ต่ำ เจเล่บิวตี้กินได้ทุกวันทุกเวลา
ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่า เผ็ดจัดจ้าน ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่า ลองไหมล่ะ
ที่สุดของผม Nescafe Gold Crema
กาแฟผงละเอียดสีทอง หอม นุ่ม ละมุน ไม่เหมือนใคร
พ่อคะวันนี้วันหยุดนะ
เครียดนะ ให้พ่อพักก่อน ให้พ่อพ่อได้เวลามาสนุกกันโอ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 ริโอ
Colorful Day ของคิม เจเล่บิวตี้อร่อยรองท้อง สดชื่น แถมแคลอรี่ต่ำ เจเล่บิวตี้กินได้ทุกวันทุกเวลา
เนสกาแฟโกลด์เครมากาแฟผงละเอียดสีทอง เปลี่ยนทุกช่วงเวลาให้เป็นเวลาที่พิเศษ
ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่า เผ็ดจัดจ้าน ใหม่โลตัสขนมขาไก่รสหม่าล่า ลองไหมล่ะ
ใหม่ชเวฟส์กลิ่นบลูเบอรี่เลมอนโซดา ไม่มีน้ำตาล เปรี้ยวซ่าเกินต้าน แปลกใหม่ต้องลอง
Systema Slim Tech ต่ออยากให้ลอง บาง ขนนุ่ม แน่น ช่วยกระจัดคราบพลัคได้แบบ ซื้อเลยนะ แบรนด์ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
Systema.